มาดูตัวใหญ่ๆอยู่ไหนจ้าตา
เนี่ยถ้างากระโดนมอไปทางน้ำ
เอาสิเห็นว่า
ตัวใหญ่อยู่
อิกัวน่าเบอร์อิกัวน่าประเทศไทย อยู่ตรงไหนล่ะตา
อยู่นี่อยู่งานย้อนไปนี่
ว่าย้อนไปนั่นติ ยังว่า
เอาว่าหันมันก็เมียไปเล่นอยู่ดีตัวว่าหัน
ติ ว่าหันกับเมียเอเลดอยู่นี่พะนะ
เห็นบ่อยู่งามมอๆนั่นพูดสายตาดี อยู่ย้อนๆนี่แต่ว่าข้างๆนี่เป็นไรบ่โอ้ดีพี่
เลยตา
เห็นทหารที่นี่มันนี่นั่น
โอ้
เห็น
โอ้โห
เออพี่มาทางพี่ เจ้าก็เห็นเบิด
คืออยากโอ้ยพอตาดึงคุ้ยไปให้ลูกเนี่ย
กล้วยก็อยู่ไกลคนเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ได้เดี๋ยวนี้ ใส่ละ
เดี๋ยวก่อนเอา buffalo ไปก่อน buffalo ก่อน
พี่ย่างกับมาทางพี่
จ้าตาดึงไปให้ลูกนะตาลูกกับย่านควาย ลูกที่ท้ายรูป มาทางนี้มาทางนี้
อันแค่ได้เบิ่งแต่กล่องกับเบิ่งกล่องกี่กล้วยเนี่ยเด้อ
มาดูปะทูสุดยอด
นี่เขาเลี้ยงมาทางบังทางนี้
ใส่ล่ะ ว้าวสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
โอ้ยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยจังไง
บอหมายถึงว่าถ่ายไม่ได้เลยไหมโอ้คุณนะมันสิโดนนี้บ่
อีกัวน่าเด้อพี่น้องอีกัวน่าอยู่ประเทศไทย มันก็ตัวใหญ่แท้
มันสิโดนนี้บ่
เดี๋ยว
เข้ม
โอ้ยแบบไดโนเสาร์เลย
ตัวใหญ่มากอีกัวน่า
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ป้าหางไหม
หางมันฟาดติดเด้อ
โอ้มันกับป้องกันตัวมัน อีกัวน่าเอ้าบ้านเขาก็มีอีกัวน่า
เห็นว่าวันตัวนึงทางนั้นหรอกวันสอง
อีกัวน่าเลยเองน่ากลัวขอถ่ายรูป
โอ
ตาคนก็ยังบ่ใคร้
หน่อย บ่
มีทางน้ำบ่
เห็นเลยนี่มาถ่ายรูปหน่อยคนสวยนี่
ปลา ตัวใหญ่มาก
ว้าวว้า
เดินให้ดูหน่อยสิ
ว เห็นไหมบิวตี้
เห็นแล้วครับอยู่ผาเลยตัวหนึ่ง
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
โอ้ ตัวใหญ่แต่หางก็สวย
มันถ่ายไม่ได้มันบังเจ้าถ่ายเดี๋ยวไป
อันไทยอยู่ได้อยู่แต่ว่าก็ อยู่ใส่บุ
ไม่ข่อยก็อยากถ่ายด้วย
เดี๋ยว
ข่อยอยากถ่ายมันบังข่อยเจ้านี้จะ
มันก็สวย
เจ้าดู
อันนี้จะคอยดูที
โดดน้ำแล้วบึ้มเลยแล้ว
โอ้
ตีมันลงน้ำเดี๋ยวภาษามันกินอย่างนี้ฮะ
อีกัวน่าเมืองไทย
กินใบไม้มื้อนี่ล่ะ กินบ่เรียกหรอก
กินใบไม้
กินใบไม้เตียบตา
ใบอีทึบใบมื้อนั้นก็กิน
โอ้เพิ่นกินง่ายๆเนาะเพิ่นว่าเป็นกินสัตว์อันอื่นเนาะ
มันออกลูกหลายตัวไหมครับ
ก็เห็นหลายเลยล่ะเป็นสิบเลยล่ะลูกมันซ้ำกระป๋อมซ้ำ
ตาเนาะ เอาเฮ็ดด้วยละกวนให้กระโดดด้วยล่ะ ตื้ม
เต้
นิ้วมือนี่
น้องมันด้วยล่ะ
ข่อยว่าข่อยสิถ่ายวิดีโอ
นี่สีเขียว
โอ้โห
ได้บ่านี่ ข่อยสิถ่ายวิดีโออู้
โอ้สวยเลย
ย โอ้เจ้าก็ได้ถ่ายเด้อ
สวยมากสวยมาก
เออเจ้าถ่ายแล้วเจ้าส่งให้ข่อยก็ได้ ว้ายว้า
โอ้ยทายเจ้าอย่าวางสั่นมันยัง
ย
มาถ่ายเอาหมองนี้มันบ่เห็นชัด
อยู่ยาวมันสิบ่ไป
ข่อยจะบอกอันนั้นแหมเจ้า
ไปถ่ายเอาไก่ให้
พูดอ่ะ
ข่อยถ่ายบ่ได้แหม
นี่แม่อ่ะ
มึงข่อยสิตกน้ำข่อยถ่ายน้ำแน่
อานัว
หืม
นี่แม่มาหมองนี้แม่มันค่อยไก่มันแม่
ติ ติ
คอยกระสู้
มันเห็นมันบ่ล่ะ
นี่เด้
โอ้ย
นี่เอ้า
โอ
ปิดก่อนปิดสีแด้ง
ตัวใหญ่
เหลืองผสม
ตัวนี้เรื่อง
มีมันสิมีเหลืองๆเขียวๆนะมันสวยดีเนาะตาเนาะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
โอ้ยมันอยู่ใกล้เขานี่มันขึ้นไปทั้งเขานี่บ่พ่อตา
บ่หนีจักเที่ย
วันนี้จะเคลื่อนเลย
ยามแลงก็หากินหญ้าไปนำมื้อนี่
ติ
นำมื้อนี่ จังว่าซุมมันไปกลางทุ่งมันไปหาไข่ล่ะก็มัน
บ่
มีช่วงหนึงช่วงมัน
เอาเราหนีเราหนีเราหนีเรากลัวต่อไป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  มาลูกมามาลูกมา
ต่อรังใหญ่มาก
ภูเขาก็สวยวิวสวย วิวสวยมากๆอุ้ยข่อยก็ข่อยสิมาถ่ายต่อแหมข่อยก็ย่างผ่านแต่ตะกี้นี่
ป้าเจ้าคือตาดีแต่ว่าย่าน
พูดแล้วเรื่องสวนมันก็อยู่ป่าไม้ที่สูงลงเห็นมันไม่ทางพุ่น
มันเขียวใบน้ำใบไม้เด้ มันน่าสิอยู่ต้นผักกระเดาโอกระโดนตรงนั้นน้ำอยู่ได้เนี่ยนะนะปุ่มนั่น
แม่แต่ว่าเขาบ่เห็นมันเนาะ
แต่เฮาบ่เห็นอนุรักษ์ไว้คนเบิง
น่ากลัวอยู่
มันก็อีน่ากลัวอยู่ กลับกลับกลับนักท่องเที่ยว วิวสวยมาก ที่นี่คือ นาวังเด้อค่ะ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู พากันมาเบิ่งอิกัวน่าค่ะ ตัวใหญ่เลย